นี่เจอกับโครเอเชียโอ้โหดูครับรูปร่างสามประตูอาจจะต้องชดเชยในเรื่องของความเร็วเนี่ย
เขาก็เล่นแบบฟุตบอลกับพื้นได้ดีอยู่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วถ้าเราจำมาได้ชุดใหญ่เดินทางไปเลยโอ้โหเหนื่อยครับกว่าจะถึงตรงนี้ได้สู้กันเลยอ้าวมาครับเริ่ม battle ครับ เอาละครับออกมาเราถึงด้วยครับกาเบรียลลูคาบิน่าลูคาบิน่าหนึ่งต่อหนึ่งโยกเข้าขวายิงปัดโอ้โห ตรงนี้ยิงโดนไม่เต็มนะครับ เอาละครับแกะมาได้ ผ่าลุยขึ้นมาจิ้มทะลุโอ้โหจิ้มติดไซก้อยครับจังหวะนี้บวกแล้วไม่ได้ครับโอ้โหยังออกมาฝามาไว้สรวัตรครับโอ้ยอดเยี่ยมเลยบอลขึ้นจากหลัง ออกมาจ่ายสั้นเจอตัดอ้าวแล้วครับแบบนี้ ตรงนี้ไม่ล้ำไปก่อนคาคณะขาคณะดึงจังหวะมีตัวเติมขาคณะสับเอาซัดเองครับ จริงๆมีตัวเติมแล้วแต่ว่าเลือกขอใส่ทักทีนะครับเปลี่ยนตำแหน่งเข้ากลางมาจังหวะจะเปิดโอ้มีฉลับครับมาถึงลูคาวิน่า เสกสรรประคองก่อนลูคาวิน่าโอ้ยปุ้ยตรงนี้ชนขานครับแล้วตักย้อนมาโอ้โหยังมีตัวรองไปครับเป็นกิติพัฒน์ ณัฐวุฒิ เอาละครับทุ่มมาได้ให้ เสกสรรกลับมาณัฐวุฒิต้องเปิดตามจังหวะครับไปลุ้นเอาได้มงด้วยโอ้โห ทศกรครึ่งนี้มันเบาไปหน่อยครับ ณัฐวุฒิมา จ่ายต่อข้างบนครับพลิกได้คาคณะคาคณะหาจังหวะย้อนคัดแบ็กกลับมาปฏิพันธ์ชัยพลิกแล้วได้ยิงโอ้โหตรงนี้ตรงตัวแล้วก็ติดกหลังสกัด คาคณะบังไว้คาคณะคาคณะเอาหนีครับคาคณะฉีกครับคาคณะจี้ขอเน้นโอ้โหดันเลือกยิงครับโอ้ ขึ้นมาครับทางกาเบรียลลูคาบิน่า ลูคาบิน่า มีซ้อนสองแล้วครับหนีได้ลูคาบิน่าเปิดตักมาเสาไกลได้ขึ้นมองโอ้ชนเสาครับโอ้โหยังมีเสาช่วย แล้วซัดไกลโอ้โหหลุดไปไปวัดการแก้เกมกัน จิ้มโอ้โหเสกสรรดักตรงนี้เอาแล้วครับโอกาสนี้ เน้นได้ต้องเน้นเลยยิงเอ้าโอ้โห คณะจะยัดช่องนี้เขาตามดักได้พาหนีมาครับ วนาเรก ออกมาขวาครับ เปโคดาวัช เปโคดาวัชเปิดเข้าไปลุ้นเอาเกี่ยวได้แล้วได้ซัดตรงนี้โอ้โหยิงบทไปเองครับ
จับแล้วได้เปรียบอ่ะมาดูก่อนครับ
โอ้โห อ้าวได้ครับจุดโทษครับ
โอ
โอ้โหสวยนะครับ
้ ดูครับ แตะลูกนี้อืมเนี่ยครับมีมือเข้าไป
อืม
แล้วก็มีมีขาตรงนี้นะที่ไปชนกัน
ยศ กรยิงโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโอ้พุ่งถูกแต่ว่าสุดท้ายยังหลุดเข้าประตูไปได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ บินมารอแล้วนะครับ เปิดหน้าเท้า กล้าเลือกมุมกว้าง
โอ้โหไปตรงกลางยังมีตัวว่างพอครับแล้วสิทธาออกขวาเลย จ่ายเข้ามาเก็บได้หัวสิครับตรงนี้แต่ว่ามันโดนไม่เต็มเท้าวัฒนวุฒิโครเอเชียพยายามเล่นตรงกลางทางลึกมากขึ้นนะครับ สลับการออกข้างทีมไทยยังตามขยับไล่อยู่ เกมยังเร็วเหมือนเดิมครับเราจะรู้จะเร่งขึ้นด้วยนะครับตรงนี้โอ้โหได้โหม่งแต่ว่ายังตรงตัวครับ อืมเนี่ยครับตะโกนไม่หยุดเปิดมาเสาไกลตบกลับเข้ามาหลุดครับตรงนี้โอ้โหแต่ว่ายังตกใส่ใต้คานแต่ตอนนี้ตามหลังอยู่ต้องเอาประตูคืนมาก่อน เร่งจังหวะมาถึงครับถึงจุดที่เจาะเข้าในเลือกจิ้มมาแล้วยิงนั่นนะครับโอ้หนึ่งหนึ่งครับโอ้เข้าสู่เขาพอดีครับ
เปลี่ยนชื่อ
ไปขึ้นเบอร์สิบเป็นคนไทยซะแล้วครับเมื่อกี้
ครับ แต่ก็
สกัดออกมาอีกทีนึง บอลสองเปิดไปเสาสองให้โหม่งตั้งเข้ามาแล้วได้ขึ้นโหม่งแล้วก็ยิงนั่นแหละครับเนี่ยครับ
อืม ขึ้นเติมมาแบบนี้ก็ยิงพลาดยากนะครับหม่งชงเข้ามา มี มีอยู่สามคนแล้ว เป็นฝั่งของโครเอเชียหมด
เป็นโคดวัชเข้ามาตรงกลาง ตามนี้ของสิทธาขโมยมาได้เอาแล้วครับยศกรเล่นตามช่องครับธนาวุฒิโพชัยธนาวุฒิธนาวุฒิหาจังหวะดึงไว้ก่อนเลือกย้อนคัตแบ็กแล้วยิงตรงนี้ของยศกร
อืม
กลับมาได้ไหมครับฝ่ายยศกรจะพลิกเล่น เปียทิ้งมา โอ้บอลตกบอลตกไปเข้าทางโอ้ต้องตามต้องตามแล้วจังหวะไปสกัดตรงนี้ผู้สิทธิ์เป่าโอ้
อื
นี้โดนจุดโทษครับ
ม ครับ นี่ครับโอ้โหพอกะจังหวะที่บอลตกไม่ดีเนี่ยกลายเป็นว่าพอ พอตกแล้วมาเข้าทางครับ
ลุ้นที่สรวัตรได้ไหมครับอือหือลูกนี้ยิงนิ่มเลยครับชัวร์ครับ เปิดข้ามมา เก็บได้ ตรงนี้ของทางชัยพลก็ไปฝ่าว แล้วก็เป่าจบเกมเลยครับ
จากจุดโทษนะครับแต่สุดท้ายก็ ต้านทานความแข็งแกร่งของทีมชาติโครเอเชียไม่ไหวนะครับ